สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับที่กำลังตามหาเก๋งไซส์ใหญ่นะครับที่อยู่ในคลาส D segment นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมรถสไตล์ผู้บริหารจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับขอเชิญทุกคนนะครับมาพบกับ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 ไมล์ 109,000 โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับว่าออปชั่นของเจ้า Camry ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวไฟหน้ากันเลยเนาะไฟหน้านะครับอันนี้นะครับและเป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะน่าใช้งานเลยนะครับตัวนี้นะครับเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารเลยเนาะอันนี้น่าใช้งานมากนะครับจากของส่วนของตัวล้อแม็กทุกคนมาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กนะครับอันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาดนะครับเป็นขนาด16 นิ้วเนาะทุกคน ตัวมาฮอตัวยาง Bridgestone นะครับขนาดยางอยู่ที่ 215/60 R16 นะครับยางนะครับยางใหม่ๆเลยเนาะอันนี้นะครับน่าใช้งานเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวกระจกข้างนะครับอันนี้ครับจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญมีตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยน่าใช้งานเลยประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนในส่วนของตัวกุญแจนะครับอันนี้นะครับจะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับป้องกันการขโมยเนาะกุญแจรีโมท immobilizer นะครับอันนี้นะครับลักษณะหน้าตากุญแจแบบนี้เลย ซึ่งคันนี้นะครับก็รองรับโหมดนะครับ Smart Keyless Entry มาให้นะครับเพียงแค่เรายื่นมือนะครับก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยเนาะดูนะ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนก็ให้ดูเม็ดอาร์คด้วยละกันในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับรถคันนี้นะครับทางเรารับประกันอยู่แล้วเนาะว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับ อันนี้เราก็ดึงมาให้ทุกคนดูเลยเนาะนี่เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับเห็นไหมกลมนะครับสวยงามอันนี้ นี่นะทุกคน รถนะครับเม็ดอาร์คสวยงามเห็นไหมทุกคนรถเรานะครับรับประกันเลยนะทุกคนไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะครับกลมหมดเลยเนาะอันนี้นะครับ ทั้ง4บาร์เลยนะครับทุกคนเราดึงเม็ดอาร์คให้อยู่ทั้ง4บาร์เลยเนาะนี่เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสวยงามเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกบาร์หนึ่งกันต่อไป นี่นะครับทุกคนในส่วนของตัวเม็ดอาร์คทั้ง4บาร์นะทุกคนเม็ดอาร์คสวยงามหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมเลยจากโรงงานเลยเนาะน่าใช้งานมากรถไม่มีการชนนะครับทางเรารับประกันเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายของ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ ไฟท้ายทุกคนนี้ครับสภาพดีหมดเลยเนาะนี่นะครับ ไฟท้ายยังไม่มีแตกเลยนะครับ อันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของตัว Camry 2.0G มา 16 อันนี้เนาะทุกคนก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง 4 จุดเนาะทุกคนและที่สำคัญมีไฟทับทิมมาให้อีกด้วย นี่น่าใช้งานนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเป็นยังไงอ่ะมาดู นี่นะครับส่วนของเก็บสัมภาระนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับ ดูได้นะทุกคนตัวนี้นะครับ เป็นอาร์คเดิมๆนะครับรูกลมทุกรูนะทุกคน มีตัวยางอะไหล่มาให้นะครับ ตัวยางอะไหล่เป็นล้ออลลอยเลยเนาะอันนี้นะครับถุงเครื่องมือแถมแม่แรงมีให้อยู่ครบเลยอันนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยน่าใช้งานนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้จะพาไปดูส่วนของห้องเครื่องกันนะครับของเจ้า Toyota Camry คันนี้เนาะทุกคนว่าห้องเครื่องลักษณะหน้าตาห้องเครื่องเป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนของออปชั่นภายในตัวรถต่อเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลย โอเคทุกคนในส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.0 ลิตรนะครับที่สำคัญในเครื่องยนต์ใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi W นะครับน่าก็ให้กำลังแรงสูงสุดเนาะทุกคนอันนี้นะครับให้กำลังแรงสูงสุดถึง 167 แรงม้านะครับก็ภายในห้องเครื่องนะครับ สวยงามน่าใช้งานเลยเนาะอันนี้นะครับ ซึ่งทางเราก็นะครับก็รับประกันเลยเนาะว่ารถนะครับไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับ สังเกตจากอะไรนะครับน็อตนะครับไม่มีการแกะการถอดนะครับรูกลมทุกรูนะครับสติกเกอร์มีให้อยู่ครบนะครับอันนี้โอเค ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของออปชั่นภายในตัวรถของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับว่าจะมีอะไรเราเล่นบ้างนะครับ ตามมาดูกันเลยไปดูกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้ของเราแล้วนะครับ ภายในนะครับทุกคนอันนี้นะครับดีไซน์ของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับภายในนะครับดูออกแนวสไตล์ผู้บริหารนะครับตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมตัวเกียร์ก็ตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้นะครับและภายในนะครับ ตกแต่งด้วยสีเบจนะครับออกโทนสีเบจเนาะอันนี้นะครับ ตัวเบาะทุกคนอันนี้นะครับเป็นเบาะนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับอันนี้ พร้อมมาปุ่มดันหลัง Lumbar Support ด้วยเนาะอันนี้ของคนขับนะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับคันนี้นะครับจะเป็นระบบ push start นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มเนาะก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยเนาะ แบบนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับในส่วนของตัวระบบปรับอากาศทุกคนระบบปรับอากาศนะครับนี่ครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ แยก dual zone นะครับ ก็ปรับได้นะครับตามใจชอบเลยเนาะ auto ได้นะครับ อันนี้มีจอแสดงผลดิจิตอลมาให้อีกด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับถัดขึ้นมาในส่วนของตัวจอนี้นะครับ ต้องขอบอกทุกคนไว้เลยนะครับ ว่าจอของเรานะครับ ติดตั้งเป็นจอ Android มาให้นะครับ ก็น่าใช้งานนะครับรองรับนะครับ ระบบนำทางนะครับ Google Map นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ Android นะครับเปิด YouTube ได้ดู Netflix ได้นะครับ เวลาเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ย เวลาไปกับครอบครัวอะไรอย่างนี้เราก็สามารถให้เด็กๆดูได้เลยเนาะ YouTube Netflix ดูได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ของตัวพวงมาลัยนะครับอันนี้ครับเป็นพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับอย่าง Cruise Control นะครับทุกคนเวลาเดินทางไกลเนี่ย ก็สบายนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับปล่อยคันเร่งได้เลยนะใช้ Cruise Control อันนี้ช่วยได้อย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับของ Toyota Camry 2.0G คันนี้นะครับทุกคน Airbag นะครับก็ให้มาถึง 7 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับยังมีระบบกันลื่นไถลนะครับ เตือนมุมอับสายตานะครับ และที่สำคัญนะครับยังมี Parking Sensor มาให้อีกด้วยนะทุกคนก็เป็นระบบความปลอดภัยของทาง Toyota Camry คันนี้อย่างดีเลยนะครับนะ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของออปชันนะครับในส่วนของด้านห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะคันนี้นะครับบอกเลยว่ามีทีเด็ดเนาะมี rear sunshade มาให้อีกด้วยนะครับม่านบังแดดหลังนะครับ ไปดูกันเป็นยังไง ตามมาดูกันเลยไปดูกัน โอเคทุกคนมาดูส่วนของออปชันในส่วนของห้องผู้โดยสารของ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับออปชันมีอะไรบ้างทุกคนอันนี้นะครับอย่างแรกเนาะมีม่านบังแดดนะครับซ้ายขวามาให้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นความสะดวกสบายของห้องผู้โดยสารเนาะ ดีไซน์ภายในนะครับของ Toyota Camry นะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับก็ดูสวยงามนะครับที่สำคัญเนาะกว้างมากนะครับเหลือพื้นที่ให้นั่งสบายๆเลยเนาะ โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับนะซึ่งคันนี้นะครับเราก็ต้องขอบอกไว้ก่อนทุกคนว่าต่อภาษีมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกคน Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้นะทุกคน ราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับนะก็บอกไว้เลยทุกคนว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ แต่นะครับราคารถมือสองทุกคนขายนะครับ ราคามันหายไปถึง 600,000 บาทนะครับ เราขายอยู่ที่ 797,000 บาทนะทุกคน ถือว่าราคาร่วงลงมาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเป็นเจ้าของนะครับเจ้า Toyota Camry 2.0G คันนี้ทุกคนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลย ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเนาะและใครนะครับที่มาจากวิดีโอคลิปนี้นะครับทุกคนแคปมาเลยเนาะเรามีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับเป็นฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ2ปีนานถึง 20,000 โลนะครับแถมไปให้อีกนะครับเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับมูลค่าถึง 10,000 บาทนะครับน่า โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามมันเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ